ว่าไง ฮัลโหล ไอ้บี คืนนี้เจอกันที่เดิมนะ อีกแล้วเหรอวะ ข้าขี้เกียจออกไปแล้วนะเว้ย เออ คืนนี้ข้ามีกิจกรรมสนุกๆให้เอ็งทำด้วย เออ ก็ได้ ผมชื่อบี กำลังเรียนอยู่ม.ปลาย ก็ตามประสาวัยรุ่น ผมมีกลุ่มแก๊งเพื่อนประมาณ6คนรวมผม กลุ่มเพื่อนก็ออกแนวสายเที่ยวซิ่งกลางคืน หัวโจกของแก๊งชื่อบาส ผมสนิทกับมันตั้งแต่เด็ก เนื่องจากมันขี้เกียจเรียน บางวันมันก็ไม่ได้มาโรงเรียน และพ่อแม่เลี้ยงมันแบบตามใจ แน่นอน ฐานะครอบครัวมันร่ำรวย มีธุรกิจส่วนตัว มีเงินใช้ไม่ขาดสาย จึงไม่แปลกที่มันจะโทรมาหาผมตอนที่ผมเรียนอยู่ และชวนผมให้ไปหามันในคืนนี้ หลังเลิกเรียนผมก็จัดการภารกิจของตัวเองให้เสร็จเรียบร้อย ก่อนจะบอกพ่อว่าจะไปหาไอ้บาส พ่อผมก็อนุญาต แต่กำชับตลอดว่าอย่าไปทำความเดือดร้อนให้คนอื่น ซึ่งปกติเวลาที่ผมว่างมักจะออกไปขี่รถเล่นกับไอ้บาส ไม่ได้ไปบ่อย แต่เพราะมันบอกว่าคืนนี้มีอะไรสนุกๆให้ทำ ผมจึงรีบมา พอมาถึงที่นัดกันไว้ ผมก็ถามมัน ไหนวะ ที่เอ็งบอกว่ามีอะไรให้ทำอ่ะ เดี๋ยวสิ ตอนนี้ไปกินเลี้ยงกันที่บ้านข้าก่อน กินข้าวบ้านเอ็ง เนื่องด้วยโอกาสอะไรวะ พอดีแม่ข้าถูกหวยได้เป็นแสนน่ะ ข้าก็เลยอยากปาร์ตี้กับพวกเอ็งน่ะ หลังจากนั้นผมและกลุ่มเพื่อนก็ได้ไปกินข้าวที่บ้านไอ้บาส เมื่อกินเสร็จพวกเราก็นั่งเล่นและพูดคุยเรื่องสัพเพเหระทั่วไป สักพักไอ้บาสก็พูดขึ้นว่า นี่พวกเอ็ง อยากไปล่าท้าผีหรือเปล่า ผมพูดขึ้น ฮะ แถวนี้มันมีบ้านผีด้วยเหรอ ไม่ใช่แถวนี้โว้ย พวกเอ็งจำสี่แยกที่เลี้ยวเข้าทางบ้านข้าได้ไหม แค่ขี่ไปทางแยกตรงข้าม และเข้าไปประมาณ10 กิโลเมตร จะมีบ้านร้างอยู่หนึ่งหลังตั้งอยู่ ข้าเคยได้ยินมาว่ามีคนไร้บ้านหลายคนเคยแอบเข้าไปนอน แต่เจอดีคือเจ้าของบ้านที่ตายในบ้านมาหลอกจนอยู่ไม่ได้ บางคนเสียสติไปเลยก็มี ถ้าผีมันดุขนาดนี้ แล้วเอ็งจะยังไปอีกหรือวะ แต่นี่คือเรื่องที่ข้าบอกเอ็งไปไง ว่ามีเรื่องสนุกๆให้ทำ ข้าขอตั้งชื่อกิจกรรมนี้ว่า เล่นล่าผี ปะ ตอนนี้เกือบตีหนึ่งแล้ว เออ ก็ได้ ผมจึงตอบตกลง เพราะผมก็อยากเห็นว่าผีมีจริงหรือเปล่าด้วยแหละ หลังจากคุยกันเสร็จ พวกเราทั้งหกก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่บ้านนั้น พอไปถึง สภาพบ้านคือเป็นบ้านตั้งอยู่เดี่ยวๆ มี3ชั้น ไอ้บาสบอกว่าสิ่งที่จะให้ทำคือการทดสอบความกล้า ก็นัดแนะกันว่าจะให้เข้าไปทีละ2คน ไอ้บาสก็เอากล้องติดตัวมาด้วย เพื่อให้แต่ละคู่ได้ถ่ายคลิปตอนเข้าไปในบ้าน ผมก็ได้จับคู่กับไอ้บาสและเป็นคู่สุดท้ายที่จะได้เข้าไปสำรวจ เมื่อคู่ที่1เข้าไป ไม่ถึง1นาที พวกมันก็วิ่งเตลิดออกมา มันบอกว่าเจอเงาดำยืนอยู่ตรงบันไดชั้น2 ไอ้บาสจึงเอากล้องมาดู ปรากฏว่ามันไม่มีอะไร นี่พวกเองจิตปรุงแต่งกันไปเองหรือเปล่า กลัวก็บอกมาเถอะ แต่ข้าเห็นจริงๆนะเว้ย ช่างเถอะ เอาถึงตาพวกเอง2คนแล้ว แล้วคู่ที่2ก็เข้าไปสำรวจ โดยคู่นี้ได้สำรวจไปถึงชั้น2 และพอจะขึ้นชั้น3 พวกมันก็รีบวิ่งลงมา มันบอกว่าเห็นร่างผู้หญิงลอยติดเพดาน และหันมาชี้หน้าพวกเขา เอ้ย พวกเองนี่แต่งเรื่องเก่งกันจริง นี่เห็นว่าข้าเป็นคู่สุดท้ายที่เข้าไป เลยแต่งเรื่องให้พวกข้ากลัวละสิ ถ้ามีจริงข้าก็อยากเห็นตัวเป็นๆว่ะ ไปไอ้บี คราวนี้ก็ถึงตาผมกับไอ้บาส ผมทำหน้าที่ถือกล้อง ส่วนไอ้บาสถือไฟฉาย พอผมได้ก้าวขาเข้าบ้าน ก็รู้สึกเย็นวูบที่ด้านหลัง และเหมือนมีคนมาจับไหล่ แต่ผมก็ไม่ได้บอกไอ้บาส เดี๋ยวมันจะหาว่าผมพูดเหลวไหล พอเราทั้งสองสำรวจชั้นที่1เสร็จ ก็ไม่เจออะไร ไปที่ชั้น2 ผมไปเจอชุดเดรสแขวนติดอยู่ที่ผนัง ไอ้บาสกลับเล่นพิเรน มันเอาชุดมาฉีกเล่น และเอามาเช็ดเท้า และพูดท้าทายต่างๆนานา ถ้าผีมีจริงก็ออกมาเจอหน่อยเด้ เฮ้ย ไอ้บาส เอ็งทำอะไรวะ ข้าก็แค่อยากเจอผีไง ไม่เห็นจะออกมาเลย มีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ และผมก็เดินแยกออกมาดูห้องอื่น พอกลับมาที่เดิม ปรากฏว่าไอ้บาสหายไปแล้ว แต่ผมเห็นเหมือนมีเงากำลังวิ่งขึ้นไปชั้น3ผมจึงตามขึ้นไป ที่ชั้น3มีห้องอยู่3ห้อง แต่มีอยู่ห้องหนึ่งแง้มประตูไว้อยู่ ผมจึงเปิดเข้าไป สิ่งที่ผมเห็น คือไอ้บาสกำลังยืนนิ่งอยู่บนเตียง และใช้ชุดเดรสที่ขาดมัดคอ แล้วใช้มือทั้งสองข้างดึงผ้าให้รัดคอตัวเอง ผมวิ่งเข้าไปห้ามมัน แต่พอมันหันหน้ากลับมา ใบหน้านั้นกลับเป็นใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่ง ดวงตาลึกโบ ปากฉีกถึงใบหู และมีหนอนออกมาจากปาก เธอตะโกนใส่ผม
มันมาเล่นของของกู กูจะฆ่ามัน
ผมเห็นท่าไม่ดี จึงเอาพระที่ใส่ติดตัวมา เอาไปคล้องคอไอ้บาส มันร้องด้วยความทรมาน ก่อนจะนอนแน่นิ่ง ผมปลุกมัน พอมันฟื้น ผมจึงถามมันว่า เป็นไงบ้าง แต่เหมือนมันจะจำไม่ได้บางอย่าง ข้าจำได้ว่าข้าเห็นคนกำลังขึ้นไปข้างบน ข้าก็คิดว่าเป็นเอ็ง เลยตามขึ้นมา และข้าก็เห็นเอ็งเดินเข้ามาในห้องนี้ พอเข้าห้องมา ข้าก็จำอะไรต่อไม่ได้เลย เออ เดี๋ยวกลับไปข้าจะเล่าให้ฟัง ผมกับบาสจึงเดินลงมาข้างล่าง และก่อนจะออกจากบ้าน ผมกับไอ้บาสก็หันหลังมามองข้างในบ้านอีกครั้ง และในมือผมที่ยังถ่ายคลิปอยู่
กลับไปซะไอ้เด็กเวร
โปรดติดตามตอนต่อไป